ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราก็จะมาเปิดไพ่ดูคำตอบกันว่า สิ่งที่เพื่อนๆถามเข้ามานะคะคำตอบของไพ่ออกมาจะเป็นอย่างไร ตอนแรกเราก็กล่าวว่าจะมีคนถามมานิดเดียว พอเอาไปเอามานะคะ กลายเป็นว่าคำถามทะลุพันค่ะ ไม่รู้อีกกี่สิบปีจะตอบหมด ถ้าเราตอบแค่อาทิตย์ละ2คำถาม ดังนั้นเลยถ้าสมมุติว่ายอดวิวมันเยอะขึ้นทะลุหมื่นนะคะ เราจะพยายามเพิ่มวันเข้าไปเพื่อที่จะได้ตอบคำถามเยอะๆต่อสัปดาห์ ดังนั้นเลย รบกวนแชร์นะคะ จะได้มียอดวิวเยอะๆ แชร์กันเยอะๆ ยอดวิวเยอะ แล้วก็จะได้มีคำถามเพิ่มขึ้นมาด้วยต่อละสัปดาห์นะคะ แล้วก็ถ้ารักกันชอบกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยเนาะ แล้วก็ขอบคุณทุกทุกคนเลยที่สนับสนุนกันมาโดยตลอดโดยการดูโฆษณาให้จนจบนะคะ แต่ถ้าดูไม่จบไม่เป็นอะไรนะ เอาที่สะดวกใจเลยเนาะแล้วก็ถ้าอยากได้คำถามอะไรทิ้งไว้ได้เลยเราก๊อปปี้ทุกคำถามแล้วเซฟไว้หมดเลย ต่อให้ซ้ำเราก็จะทำให้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มคำถามกันเลยนะคะ ค่ะคำถามที่ 16 แล้วนะคะ เราจะติดต่อไปหาเขาดีไหมลองดูซิถ้าไม่ได้คุยกันแล้ว หรือเงียบหายไป เราจะเป็นฝ่ายติดต่อไปหาเขาดีหรือไม่นะคะ เราจะติดต่อไปหาเขาดีไหม อุ๊ปส์มาดูคำตอบกันเลยThe Wheel of Fortune ใบแรกขึ้นมาคือไม่ควรค่ะ ยังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสม แล้วก็ The Fool ยังไงก็ไม่ได้เริ่มต้นกันถ้าติดต่อไป อย่าพึ่งนะคะ อยู่เฉยๆไปก่อน แล้วก็ Nine of Cups Upright มาเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเนาะ อ่านให้จบไปก่อน The Empress Reverse นะคะ ใบสุดท้าย Ten of Wands Reverse โอเคไพ่บอกว่าไม่ต้องค่ะ ให้เลิกไปนึกถึงเขา เลิกหมกมุ่นถึงเขาเพราะดูเหมือนว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้มันไม่ใช่แค่ความคิดถึง แต่มันแอบเป็นความหมกมุ่นเบาๆในใจคุณ ไพ่บอกอย่าติดต่อไปค่ะ ให้ไปโฟกัสที่ตัวเองมากกว่า เพราะว่าผลลัพธ์ที่ได้ the outcome ที่ได้คือผลลัพธ์นั่นแหละ มันจะไม่โอเคอย่างที่คุณต้องการ ดังนั้นติดต่อไปแล้วอาจจะทำให้เรารู้สึกแย่กว่าเดิมกว่าที่มันเคยเป็น เพราะฉะนั้นนะตอนนี้เลยคือเก็บความรู้สึกดีๆที่เคยมีร่วมกันไว้ดีกว่า เพราะว่า มันไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสมสักเท่าไหร่นักที่จะติดต่อไปหาเขา ด้วยความที่ตัวคุณเองคุณก็อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงยังไม่ค่อยปกติ และของเขาเองก็เช่นเดียวกัน ยังไม่ได้พร้อมที่จะเริ่มต้นอะไรกับคุณด้วย เพราะฉะนั้นเลยถ้าคุณติดต่อไปตอนนี้นะคะ แทนที่จะได้ผลตอบรับที่เป็นบวกกลับจะได้เป็นผลลัพธ์ที่ลบ และอาจจะ ขาดกันตลอดไป เพราะฉะนั้นเลย ถ้ายังอยากจะมีกันและกันในชีวิตอยู่เนาะรอให้เวลาที่เหมาะสมอะไรอะไรมันดีกว่านี้ดูจังหวะที่ดี หรือถ้าเป็นไปได้รอให้เขาติดต่อมาเพราะไพ่บอกว่าคุณไปโฟกัสที่เขามากเกินไป ดังนั้นให้เปลี่ยนจุดโฟกัสมาที่ตัวเองแล้วก็ให้มาสนใจเรื่องชีวิตของตัวเองมากกว่าเดิม เพราะแลดูว่าตัวคุณเองคุณก็มีภาระที่ต้องไปจัดการเหมือนกันนะคะ ดูเหมือนชีวิตค่อนข้างเสียศูนย์นิดนึงด้วยความที่มัวแต่ไปคิดเรื่องเขาดังนั้น ตัดเขาได้ให้ตัดไปก่อนช่วงนี้ ไม่ได้หมายความว่าให้ลืมเขาไปจากชีวิตนะ แต่ถ้าเป็นไปได้คือ ไปหาอย่างอื่นทำสนุกสนุกก่อน แล้วก็พยายามลืมเขาไปก่อน หรือถ้าไม่ลืมก็หาอะไรทำไปก่อนก็ได้ นู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปเนาะ อ่ะเดี๋ยวดูเพิ่มเติมหน่อย Nine of Cups Reverse ค่ะ อารมณ์ยังไม่เหมาะที่จะอะไรตอนนี้นะคะ ไม่ควรเลย ไม่ควรติดต่อThree of Swords Upright แล้วอีกอย่างหนึ่งเผลอๆนะ อันนี้ไม่รู้ว่าแต่ละคนเป็นยังไง แต่บางกรณีคนคนนี้อาจจะไปเริ่มต้นใหม่กับคนอื่นแล้วเพราะมันมีไพ่สามดาบขึ้นมา ซึ่งเป็นความเจ็บปวด หรืออาจจะเป็นรักสามเศร้าหรือ สามสิ่งอย่างที่เราเคยบอก third party ก็คือว่าอาจจะเป็นการงานการ ครอบครัวหรืออะไรต่างๆ นานาที่มันพอจะเป็นไปได้ที่มันมาขัดขวางความรักอยู่ณตอนนี้ เพราะฉะนั้นเลยปล่อยให้มันไปตามสายลมก่อนมีอะไรก็ทำไปแล้วรอเขาติดต่อมาดีกว่านะคะ เดี๋ยวเราเปิดเพิ่มดีกว่า เพราะว่าอาจจะไม่ใช่ว่ามีใครอื่นแล้วก็ได้ Ace of Swords แล้วก็ไพ่บอกให้คุณรู้จักระวังตัวมากกว่านี้ ให้คุณรู้จักเอาตัวเองไว้ใน safe zone มากกว่านี้ เฉพาะเรื่องความรักนะ แต่เรื่องอื่นไม่ต้องอยู่ใน safe zone มากก็ได้ แต่ถ้าเป็นเรื่องความรักบางทีกล้าเกินไปเขาก็กลัวเรานึกออกไหม อันนี้อาจจะเป็นไปได้มากว่าที่เขาเงียบไปเนี่ยมันเป็นเพราะเขาไปติดงานติดการหรืออะไรก็ตามแต่ดังนั้นปล่อยให้เขาไปจัดแจงชีวิตของเขาก่อน ส่วนคุณอยู่นิ่งๆไปแล้วก็พัฒนาตัวเองน่าจะดีกว่านี้นะคะ เพราะถึงเวลาเดี๋ยวเขาก็กลับมาของเขาเองแหละเราคิดว่านะ เพราะเท่าที่ดูแล้วคือ เดี๋ยวดูซิมันไม่รู้สิมันทะแม่งทะแม่งเหมือนมันจะมีอะไรดีอยู่แล้วว่านะเห็นไหม Ace of Swords Reverse เนี่ย การเริ่มต้นมันจะมีแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ดังนั้นให้เขาไปจัดแจงชีวิตเขาคุณก็มาโฟกัสที่ตัวเองแล้วรอเวลาที่เหมาะสมดีกว่านะคะ เมื่อไหร่ที่พลังงานคุณดีขึ้นพลังงานเขาดีขึ้นมันจูนติดกันได้ แล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นเองเนาะ โอเคสำหรับคำตอบนี้นะคะ ก็ได้คำถามนี้ก็ได้คำตอบกันไปเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นโฟกัสที่ตัวเองพัฒนาตัวเองเยอะๆเนาะโอเคค่ะ แล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรทิ้งไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตอบให้ในคลิปต่อๆไปเนาะบ๊ายบาย